ไม่ผอมลงนี่
ผอมลงพี่
ใช่ไหม
น้ำหนักลง
ก็ดีแล้ว
แต่ผมงงว่าทำไมผอมลง
ใช่ไหม
คือทุกคนที่พวกเอฟรุ่นก่อนเข้ามาเขาอ้วนอ้วนออกไปนะ
นี่ก็อ้วนขึ้น
เนี่ยแล้วเป็นอะไรไม่รู้อายพุงเนี่ยเป็นอะไร
ไม่เอาไม่ได้
ไม่มีพุงเลยอ่ะอายเนี่ย
ไม่เอา
อีนี่ยืนอ้วนเนื้องอกออกมาเกือบจะถึงอนุสาวรีย์อยู่แล้วเนี่ย
ไม่ได้อายมาก
อายคนอื่นนะแต่ไม่อายกล้อง ถอดหมดเลยจ้า
ไม่อายข้างล่างอายข้างบนเลยรู้สึกว่า
มาริวอย่าถอดตรงนี้
เป็นอะไรวะใส่กางเกงในมันก็เหมือนใส่กางเกงว่ายน้ำอะ
อืม บอกมาริวเรียกคะแนนเลย
อ๋อถอดนี้เรียกคะแนนเหรอโอเคจะไม่ถอดตรงนี้อีกแล้ว
เอายาหายแม่อีก
เอาลืมเปิดนะ
เขาห้ามมัดหัวเลยเหรอวะ ระหว่างเป็นมัดผมกับไม่มัดผมอันไหนมันดูดีกว่า
ฮะ
ไม่มัดผมดี
ไม่ดี
แต่คนมัดหัวแล้วน่าเกลียดนะ
มันดูออกเราว่าถ้าเกิดมันออกกล้องหรืออะไรมันจะดูแบบ
อ๋อ
มันไม
ดูแบวไปอ่ะ
่รู้ว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่